หน้าร้อนแบบนี้ถ้าพูดถึงเมนูคลายร้อนเนี่ยเด็กๆอาจจะคิดถึงพวกไอศครีมหรือว่าบิงซูถ้าเป็นรุ่นๆเราๆขึ้นไปเนี่ยอาจจะต้องนึกถึงข้าวแช่หรือเปล่า
แต่
<laughs> ตอบโจทย์วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดพรานนกค่ะพามากินข้าวแช่สูตรต้นตำรับเพชรบุรีถ้าอยากกินไม่ต้องไปไกลถึงเพชรบุรีแล้วนะคะตลาดพรานนกก็มีเหมือนกันเครื่องเคียงหลักๆของเขาก็จะมีอยู่สามอย่างด้วยกันเสิร์ฟมาแบบน่ารักน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มตัวข้าวแช่นี่คือแบบหอมสดชื่นมากๆทุกคนค่ะซดชิมไปคำแรกนี่คือแบบหอมชื่นใจเลยอะเครื่องเคียงในชุดนี้ก็จะมีนี่เลยค่ะลูกกะปิชิมไปแล้วคำแรกอร่อยต่อมาก็จะเป็นตัวไชโป๊ผัดหวานรสชาติเขาจะกรุบๆหวานๆมันๆที่ Tian ชอบมากๆก็คือตัวนี้เลยค่ะปลายี่สนผัดหวานที่เป็นน้ำลอยดอกมะลิที่นี่เขาจะใช้เป็นน้ำกระดังงาลนไฟนะทุกคนหอมมากเขาจะแบบหอมอ่อนๆแบบนวลๆหน่อยนึงจะไม่เหมือนน้ำลอยดอกมะลิที่
มัน ตัว กลิ่น
Tian เคยทานเลยที่นี่เขาจะขายกันที่ชุดละสี่สิบบาทค่ะทุกคนมีแบบสั่งกลับบ้านได้ด้วยใครที่อยากจะลองนะคะร้านนี้จะตั้งอยู่ในตลาดพรานนกเลยหรือว่าโทรมาสั่งกับทางร้านแล้วเรียกรถมารับก็ได้ค่ะส่วนคลิปหน้า
ค่ะ ใคร
Tian Review อะไรฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ